สมคำร่ำลือค่ะพี่น้อง วงหมอลำใจเกินร้อยนำทีมโดยหัวหน้าบอยศิริชัยนะคะ อ่าในความเป็นผู้นำแบบสุดยอดนะคะสำหรับบอสบอยศิริชัยนะคะ โดยการมอบความสุขหน้าเวทีนะคะให้แก่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ต้องยืนหนึ่งค่ะ บอยศิริชัยยืนหนึ่งนะคะ บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคนขอบคุณล้นมีวันนี้ดีใจจังนะคะอ้ายบ่ออนซ่อนบอยศิริชัยมอบความสุขให้พี่น้องหน้าเวทีเห็นพี่เห็นน้องม่วนกะดีใจละครับนะคะ บอยศิริชัยเพิ่นโพสต์ไว้หน้า เฟซบุ๊กนะคะ ในบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยแฟนเพจค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะค่ะนะคะ สุดยอดเลยค่ะนะคะ แต่นำโพสต์ดีๆ แคปชั่นดีๆ ของบอสบอยศิริชัยนะคะ มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ให้เบิ่งค่ะนะคะน่ารักอีหลีค่ะ เป็นความเป็นผู้นำกับสุดยอดนะคะ ความ friendly ความดีต่อ เอฟ ซี กะสุดยอดจริงๆค่ะ